คุณ Trade Talk Micro นะผมก็ไปอ่านมานะผมเขาบอกว่าเอ้ยจริง ๆ แล้วเนี่ยตัว debt ceiling เนี่ยถ้าเกิดว่าสามารถตกลงกันได้ สามารถขยายเพดานหนี้ได้เนี่ยตัว debt ceiling เนี่ยมันจะทำให้ ไอเหตุการณ์ที่ เราเห็นตัว net USD liquidity เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะลดลงนะครับเนื่องจากว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัว USD liquidity เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาจากการที่ตัว Treasury General Account ที่เราเคยเกริ่นไปเนาะมันคือบัญชีกลางที่ทาง Treasury ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องดึงเงินออกมาใช้นะครับ ซึ่งมันเป็นการ inject liquidity เข้ามาใน real sector นะครับ คือเพราะว่ามันต้องเอามาใช้ในการ spending ในส่วนของ military นะครับผมในการ ใช้ใน บริหารประเทศนะครับผม ซึ่งพอเป็นแบบนี้เนี่ย ตลาด ที่เป็น real world asset นะครับ รวมถึง financial asset อย่าง Bitcoin เนี่ยมันก็ได้รับอานิสงส์เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่าเมื่อไรก็ตามเนี่ยที่ debt ceiling มันถูกขยายนะครับผมตัว USD liquidity เนี่ยมันจะถูกลดลงครับ เนื่องจากว่า QT เนี่ยยังดำเนินการอยู่นะครับ การ QT ของทางเฟดเนี่ยยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ในภาพแบบนี้เนี่ยมันทำให้ ตัว USD liquidity เนี่ยมันอาจจะปรับตัวลดต่ำลงนะครับ ซึ่งเป็นผลที่ไม่ดีนะครับกับทางคริปโตนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกมุมมองที่เราต้องพิจารณาไว้ว่าในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ยเฮ้ยเราอาจจะต้องมามอนิเตอร์ตัว USD liquidity ว่าเป็นยังไงนะ มันอาจจะทำให้ Bitcoin เนี่ย ปรับตัวพักฐานลงมาได้นะครับ